คลิปนี้มี 10 บทสนทนามาฝากอีกแล้วนะคะ แต่อันนี้เป็นแบบยาวขึ้นแล้วเธอจะได้ test ฟังก่อนด้วยเพราะรอบนี้เราปิดมาแล้ว เริ่มเรียนภาษาเกาหลีแบบสนุกง่ายใช้ได้จริงกับเขมโคเรียนะคะ 여러분 안녕하세요 KHEM KOREA 입니다 ทุกคนสวัสดีค่ะเข็มค่ะ ทุกคนค่ะรอบนี้มี 10 บทสนทนามาให้ แล้วก็ครั้งที่แล้วไม่ได้ปิดคำแปลใช่ไหมรอบนี้ฉันปิดมาเรียบร้อยจ้ะรอบนี้ปิดมาให้เลยนะคะ ดังนั้นมาลองฝึกฟังก่อนแล้วก็มาลองแปลกันโอเค บทสนทนาที่ 1 오늘 점심 뭐 먹을까요? B บอกว่า 비빔밥 먹을까요? A ตอบว่า 좋아요. 어디서 먹을까요? B ตอบว่า 저기 새로 생긴 식당 어때요? ได้ไหมเฮ้ยเราสามารถฟังรู้เรื่องได้รู้เรื่องปะเขาพูดถึงอะไร점심 점심ใช่ไหม먹다มีคำว่า식당ไปดูคำแปลกันค่ะ บอกว่าไง 오늘 점심 뭐 먹을까요? 오늘 วันนี้ใช่ไหม점심แปลว่าตอนเที่ยงแล้วยังแปลว่าอาหารมื้อเที่ยงได้ด้วย뭐คืออะไร먹다กิน을까요อะไรกันดีล่ะเห็นไหม오늘 점심 뭐 먹을까요วันนี้กินอะไรเป็นมื้อเที่ยงดีล่ะหรือกินมื้อเที่ยงอะไรดีล่ะ 비빔밥 먹을까요? 비빔밥ใช่ไหมข้าวยำใช่ไหม먹을까요กินบิบิมบับดีไหม 좋아요ดีค่ะดี어디서 먹을까요 어디แปลว่าที่ไหนซอคำนี้มาจากคำว่า เอซอนะคะใช่ไหมเหลือคำว่าซอคำเดียวก็ได้ใช้กับอดีนะ어디서 먹을까요 먹다กิน을까요แปลว่าดีล่ะใช่ไหมกินที่ไหนดีล่ะ B ตอบว่าไง 저기 새로 생긴 식당 어때요? 저기แปลว่าตรงโน้นฝั่งโน้น 새로ก็คือใหม่ 생긴แปลว่า생기다ที่แปลว่าเกิดขึ้น 식당ร้านอาหารค่ะ 어때요เป็นไงใช่ไหม 저기 새로 생긴 식당 어때요ร้านอาหารใหม่ที่เกิดร้านอาหารที่เกิดขึ้นใหม่ที่อยู่ตรงโน้นน่ะเป็นไงล่ะดีไหมแบบนี้นะคะดังนั้น A กับ B บทสนทนาที่ 1 บทสนที่ 1 นะคะคือเขาคุยกันว่าเอ้ยกินข้าวเที่ยงไหนดีกินร้านใหม่กันไหมแบบนี้นะฟังออกไหมถ้าฟังออกแปลออกถือว่าเลิศนะคะไปบทสนทนาที่ 2 ค่ะมา 어제 영화 재미있어요? B บอกว่า 네 아주 재미있어요. A ถามต่อว่า 무슨 영화 봤어요? B บอกว่า 액션 영화 봤어요. ได้ไหมได้ไหมได้นะเขามาจากอะไรคะไปดูคำแปลกัน เขาบอกว่า 자, 어제 เมื่อวานเนี่ย 영화 หนังหรือภาพยนตร์ 재미있었어요 재미있다 แปลว่าสนุกใช่ไหมคะ มี 었어요 ตรงนี้แปลว่าพูดถึงเรื่องเมื่อวานไงมันสนุกแล้วไหมล่ะ แบบนี้นะคะ B ตอบว่า 네, 아주 재미있었어요 ถาม 재미있었어요 ตอบ 재미있었어요 ค่ะ สนุกมากค่ะ ครับ สนุกมากครับ 무슨 영화 봤어요? 무슨 แปลว่าอะไรนะคะ 무슨 เวลาใช้ เราจะเอาวางไว้ข้างหน้าคำนาม เห็นไหม 영화 เป็นคำนาม 무슨 영화 แปลว่าหนังอะไร 봤어요 ดูหนังอะไรเหรอคะ B ตอบว่า 액션 영화 봤어요. 액션 ก็คือ action ใช่ไหม 영화 봤어요 ดูหนัง action ครับ ดูหนัง action ค่ะ 영화 แปลว่าหนัง action เอามาไว้ข้างหน้า 영화 เพื่อขยายอีกทีหนึ่งเห็นไหมเขาถามว่าหนังอะไรหนังอะไรตอบหนัง action เห็นไหมตำแหน่งตรงกันเป๊ะเลยนะคะ บทสนที่3มานะลองฟังนะคะ 주말에 계획 있어요? 네, 가족이랑 여행 갈 거예요. 어디로 가세요? 부산에 갈 생각이에요. เอ้ยได้ไหมเขาจะไปไหนมีคำว่าปูซานโผล่ขึ้นมาใช่ไหมมันป๊อปขึ้นมานะคะอ่ะดูคำแปล 주말에 주말 ก็คือสุดสัปดาห์ 에 ชี้เวลา 계획 있어요 계획 แปลว่าแผนแปลว่า plan นะคะ 있어요 มีไหมมีแผนสุดสัปดาห์ไหม 네, 가족이랑 여행 갈 거예요. 네 ค่ะครับ 가족 คือครอบครัว 이랑 คำนี้แปลว่าและกับใช่ไหม여행 การท่องเที่ยว 갈 거예요. 네 ทำไมคะจะ ไปท่องเที่ยวกับครอบครัวแบบนี้นะคะ네 가족이랑 여행 갈 거예요. เอถามต่อ 어디로 가세요? 어디 คือที่ไหน 로 คือชี้ทิศทางแบบรวมๆอ่ะเธอจะไปที่ทางไหนล่ะไปโซนไหนล่ะเราจะไม่ถามแบบเจาะจงใช่ไหมถ้าเขาจะไปทะเลเขาบอกว่าไปทะเลไป ภูเขาอะไรเงี้ย가세요ใช่ไหมลงท้ายเซโยแปลว่าสุภาพนะคะยกย่องคู่สนทนา ไปไหนใช่ไหมปูซานเน갈 생각이에요ปูซานก็คือจังหวัดปูซาน 갈 ก็คือไปใช่ไหม리을 생각ตรงนี้เป็น pattern การพูดง่ายๆค่ะคือ ความคิดที่จะไปที่ปูซานค่ะคิดว่าจะไปปูซานนะแบบนี้นะคะปูซานเน갈 생각이에요แทนที่จะตอบว่าจะไปปูซานเราตอบ เป็นอีกแบบหนึ่งคือคิดว่าจะไปปูซานเห็นไหมมันก็จะมีความแบบหลากหลายมากขึ้นในการสนทนาเดี๋ยวมันก็เลิศนะ อ่ะบทสนที่4ค่ะ 한국어 공부 어때요? 좀 어려워요. 도와드린가요? 네, 감사해요. ได้ไหม อันนี้สั้นลงหน่อย ไปดูคำแปล 한국어 공부 어때요? 한국어 ภาษาเกาหลี 공부 คือการเรียน 어때요 ถามว่าทั้งสองอันนี้เป็นอย่างไรบ้าง 한국어 공부 คือการเรียนภาษาเกาหลีเนี่ยเป็นยังไง เขาตอบว่าไง 좀 어려워요 좀 คือนิดนึงนิดนึง 어려워요 ก็คือยากใช่ไหมก็ยากนิดนึงนะคะ ไม่ยากมากนะคะ แต่ยากอยู่ 도와드릴까요 ให้ช่วยไหมคะไหมให้ฉันช่วยไหม 네 감사해요 네 감사해요 ค่ะขอบคุณค่ะครับขอบคุณครับ 감사해요 แปลว่าขอบคุณนะ ทีนี้ถ้าจะอันนี้คือมีความสนิทกันอยู่ถ้า 감사해요 ถ้าจะเอาให้ทางการมากขึ้นเราจะใช้ 감사합니다 ใช่ไหมอันนั้นอ่ะก็คือจะแบบพูดได้ทั่วไปใช้ในการทำงานได้ไม่สนิทกันก็ได้ใช้แบบมีมารยาทเพิ่มขึ้นแบบนี้นะคะ ยกย่องทางการเพิ่มขึ้น ดังนั้นได้ไหมโอ้ยง่ายภาษาเกาหลีก็รู้ 어려워요 ก็รู้นะคะถัดมาบทสนที่5ค่ะมา A ถามว่าอะไร 이 옷 어때요? 너무 예뻐요. 저한테 잘 어울려요? 네, 잘 어울려요. ได้ไหม มีคำศัพท์ที่ไม่รู้ไหม 어울려요 แปลว่าเหมาะไหม เข้ากันไหมแบบนี้ อ่ะ ไปดูคำแปล คำแปลบอกว่าไง 이 옷 어때요? เสื้อผ้าชุดนี้ 어때요? เป็นไงบ้าง เสื้อผ้าชุดนี้เนี่ย เห็นไหม 이 옷 เสื้อผ้าชุดนี้เนี่ย 어때요? เป็นไง 너무 예뻐요. 너무 คือมากๆ 예뻐요 ก็คือสวย สวยมาก สวยเลิศ สวยฉ่ำนะคะ สวย A บอกว่าไง 저한테 한테 คำนี้มาจากคำว่าแก่ฉัน กับฉันใช่ไหม 잘 어울려 잘 어울려요 เหมาะกับฉันได้ดีไหม ก็คือมันเข้ากับฉันไหมใช่ไหม เนบอกว่า B บอกว่า 네 잘 어울려요 ค่ะครับ เข้ากันได้ดีเลยแบบนี้เห็นไหม 어울려요 เข้ากันได้ไหมเหมาะสมไหม นอกจากใช้กับเสื้อผ้านะคะ ยังใช้กับความสัมพันธ์ได้ด้วย เช่น เขากับฉันเหมาะกันไหมอันเนี้ยก็ถามได้ 어울려요 ก็ได้นะคะ ถัดมาบทสนที่ 6 ค่ะ A บอกว่า 지금 시간 괜찮나요? 네, 괜찮아요. 잠시 얘기 좀 할 수 있을까요? 네, 좋아요. เฮ้ย อันนี้ขนลุกมากนะคะ เขาบอกว่าไง ดูคำแปลกัน 지금 ตอนนี้ 시간 เวลา 괜찮으세요? 괜찮아요 แปลว่าไม่เป็นไรใช่ไหม โอเคใช่ป่ะ 으세요 เป็นการถามผู้อื่นแบบยกย่องนะคะ ว่าตอนนี้เวลาไม่เป็นไรใช่ไหม ตอนนี้เวลาพอได้ไหม พอมีเวลาไหมนั่นเองค่ะ 지금 시간 괜찮으세요? 네 บีตอบว่า 네 괜찮아요 ค่ะครับ ไม่เป็นไรค่ะ ก็คือโอเค พอมีเวลา เอถามต่อ 잠시 สักครู่ 얘기 การพูดคุย 좀 นิดนึง 할 수 있을까요 สามารถทำได้หรือไม่คะ ลงท้ายด้วย 을까요 มันแปลว่าดีไหมใช่ไหม แต่ถ้าเป็นคำถามแบบนี้นะคะ จะให้ความหมายว่า พอจะทำได้ไหมคะ ให้เกียรติเนาะ ให้เกียรตินะคะ 잠시 얘기 좀 할 수 있을까요 จะสามารถทำการพูดคุยกันสักหน่อยนึงนิดนึง สักครู่ได้ไหมคะ 네 좋아요 ได้ค่ะ ได้ครับ ดีเลย 좋아요 ถ้าแปลตรงๆมันจะแปลว่าดีใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เวลาเอามาตอบรับแบบเนี้ยอาจจะให้ความหมายว่า โอเคได้ โอเคได้เลย โอเคดีล อย่างนี้ก็ได้นะ บทสนที่ 7 ถ้าเธอจำบทสนทนาเก่งๆ ใช้เก่งๆนะ เธอพูดเกาหลีเก่งเร็วมากเลยนะ บทสนที่ 7 A ถามว่า 날씨가 갑자기 추워졌어요. 네, 감기 조심하세요. 감기 조심하세요. 따뜻한 차 한 잔 마실까요? 네, 좋아요. 왜? เป็นการพูดที่แบบว่าไม่ได้มีคำถามมากมาย แต่ก็คือเป็นการชวนไปดื่มชาใช่ไหมอ่ะไปดูความแปลกัน 날씨가 갑자기 추워졌어요. 날씨 อากาศใช่ไหม 갑자기 โดยกระทันหัน 추워졌어요 คือหนาวขึ้น อยู่ๆมันก็หนาวขึ้น อากาศหนาวขึ้นแบบกระทันหัน 네 ค่ะ ครับ 감기 ก็คืออาการไข้หวัดใช่ไหม 조심하세요 ระวังอาการหวัดด้วยนะ 조심하다 แปลว่าระมัดระวังค่ะ ลงท้ายด้วย 세요 แสดงว่าเรายกย่องคู่สนทนา 따뜻한 차 한 잔 마실까요? 따뜻하다 แปลว่าอบอุ่นใช่ไหม นี่อื่นตรงนี้ค่ะ เป็นคำเชื่อม แปลว่าที่ใช่ไหม ชา ก็คือน้ำชา ชาร้อนๆ 한 잔 หนึ่งแก้ว 잔 แปลว่าแก้วค่ะ 한 คือหนึ่ง 마실까요 ดื่มชา ร้อนๆสักหนึ่งแก้วไหม 네 좋아요 ค่ะ ครับ ดีเลย ดิวเลย ได้เลย ได้ไหม 네 좋아요 네 좋아요 มา บทสนที่ 8 ค่ะ 요즘 많이 바빠 보여요. 네, 할 일이 좀 많아요. 피곤하지 않아요? 네, 좀 피곤해요. ได้ไหมเดาออกไหมว่าคนตอบจะหน้าตาเป็นแบบไหน <laughs> เป็นแบบเข็มตอนนี้เลยค่ะนะคะอ่ะไปดูคำแปลกัน 요즘 อีน้องคนนี้ลงไป 요즘 คือช่วงนี้เนี่ย ช่วงนี้ใช่ไหม 많이 มากๆ 바빠 보여요 바빠 แปลว่ายุ่ง 보여요 เป็นไวยากรณ์ลิงก์มาจากตรงนี้นะคะ แปลว่าดูยุ่งมากๆเลยนะช่วงนี้ 네 บีตอบว่า 네 ครับค่ะ 할 일 แปลว่าเรื่องที่จะทำหรือเรื่องที่ต้องทำเนี่ย 좀 많아요 좀 แปลว่านิดหน่อย 많아요 ก็คือมาก ทำเยอะนิดนึงแบบนี้네 할 일이 좀 많아요 มีสิ่งที่ต้องทำเนี่ยเยอะนิดหน่อย 피곤하지 않아요? 피곤하다 แปลว่าเหนื่อยใช่ไหม 지 않아요 ก็คือไม่ 피곤하지 않아요 ไม่เหนื่อยหรอเห็นไหมชอบตั้งคำถามเป็นรูปปฏิเสธเนาะ B ตอบว่าอะไร 네 좀 피곤해요 네ค่ะครับ 좀 นิดนึง 피곤해요 เออก็เหนื่อยนิดนึง <laughs> เหนื่อยอยู่นะคะแต่ไม่พูดนะ 좀 피곤해요 ได้ไหมมีคำศัพท์ใหม่ที่ได้มาไหมมี 피곤하다 มี 할 일 แบบนี้นะ 바빠 ที่แปลว่ายุ่งใช่ไหม ปะบทสนที่9ค่ะบทสนทนาที่9 A บอกว่า 선물을 사고 싶어요. 누구한테 줄 거예요? 친구한테 줄 거예요. 뭘 선물할 거예요? นี่ได้ไหมเดาออกไหมว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไรฟังออกไหมคะ ออกอยู่แล้วคำศัพท์ง่าย 선물 แปลว่าของขวัญอ่ะดูคำแปล 선물을 사고 싶어요. 선물 ของขวัญ 사다 คำนี้ 사 คำนี้แปลว่าซื้อ 고 싶어요 อยากหรือต้องการอยากซื้อของขวัญค่ะเพื่อนถาม 누구한테 누구 คือใครใช่ไหม 한테 คือแก่หรือแด่ 줄 거예요 จะเอาให้แก่ใคร ตรงนี้เป็นไวยากรณ์นะ A ตอบว่า 친구한테 줄 거예요. 친구 คือใครเพื่อน 한테 คือแก่แด่ 줄 거예요 จะให้แก่เพื่อนค่ะ B บอกว่า 뭘 선물할 거예요 뭘 แปลว่าอะไรใช่ไหมคะเป็นกรรมด้วยเพราะใส่ลีอึนเข้าไปตรงนี้ 선물한 มาจากคำว่า 선물하다 แปลว่าการให้ของขวัญเป็นคำกริยาคำเดียวเลย จะให้ของขวัญอะไรหรอคะแบบนี้จะให้ของขวัญอะไรหรอครับแบบนี้นะได้ไหมดังนั้นได้คำศัพท์นี้นะ 선물하다 บทสนสุดท้ายค่ะ 마지막으로 이거예요. 자 เพื่อนถามว่า 다음 주 약속 있어요? 아니요, 없어요. 그럼 우리 같이 저녁 먹을까요? 네, 좋아요. ได้ไหมฟังออกไหมจับคำศัพท์ได้ไหมคะว่าเขาถามว่าอะไร ถูกต้องเขามีการแบบยักศกยักศกแบบนี้ใช่ไหมอ่ะไป 다음 주 다음 แปลว่าถัดไปใช่ไหม 주 คือสัปดาห์สัปดาห์ถัดไปเนี่ย 약속 การนัดหมาย 있어요 มีไหม ถัดสัปดาห์ถัดไปมีนัดไหมก็คือ week หน้า you มีนัดป่ะ B บอกว่า 아니요 ไม่จ้ะ 없어요 ไม่มี 그럼 ขอโทษค่ะ 그럼 ถ้าอย่างนั้น 그럼 นะ 우리 เรา 같이 ด้วยกัน 저녁 มื้อเย็น 먹을까요 ถ้าอย่างนั้นเรา กินมื้อเย็นด้วยกันดีไหมมาถามคำถาม ความคิดเห็นเนาะ 네 좋아요 ค่ะดีค่ะครับดีครับได้เลย มีบทสนทนาไหนที่รู้สึกว่าฟังแล้วยาวที่สุดฟังไม่ออกไหมคะคอมเมนต์บอกเข็มหน่อยนะชอบบทสนทนาแบบนี้ไหมถ้าชอบบทสนทนาแบบนี้ให้เข็มเอาฝากอีกพิมพ์คำว่าบทสนที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะเอามาฝากเรื่อยๆเพราะว่าหลายคนอยากจะแต่งประโยคให้ได้ใช้ประโยคให้ได้เนาะจะได้เห็นวิธีการถามแล้วก็การตอบด้วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เข็มแล้วก็น้องๆทีมงานด้วยนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ